ข้าพเจ้าขอบูชาเทพยดาพระอาทิตย์ ขอให้เทพยดาพระอาทิตย์โปรดคุ้มครองและดลบันดาลให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีเกียรติยศ ชื่อเสียง มียศถาบรรดาศักดิ์อัครฐาน มีอำนาจเป็นที่ยกย่อง ชื่นชมและเชื่อถือของคนทั้งหลายทั้งปวง มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากอุบัติเหตุและภัยทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขกายสุขใจ มีอายุยืนยาว ขอให้ข้าพเจ้า มีอาชีพการงานที่มีเกียรติที่มั่นคง ประสบความสำเร็จก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองด้วยเกียรติยศ และทรัพย์สินเงินทอง มีบ้านที่อยู่อาศัยที่ใหญ่โต มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สวยงามทันสมัย พร้อมความสะดวกสบายครบครัน มีความสุข ความรัก ความอบอุ่น มีความสุขกายสุขใจ ในบ้านที่อยู่อาศัย ปราศจากเคราะห์ร้ายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับดวงตา ขอให้มีดวงตาที่แจ่มใส มองเห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ขอให้ปราศจากโรคหัวใจ โรคปวดหลัง ไหล่และบั้นเอว ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มั่นคงในตนเอง ดวงอาทิตย์มีความสำคัญเปรียบรากแก้วของต้นไม้ ขอให้มีความเป็นไปในชีวิตที่ดีงาม ที่ถูกที่ควร มีปัจจุบันและอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง สุขใส สว่างไสว เจิดจ้าดังดวงอาทิตย์ ผู้เป็นประธาน และให้แสงสว่างแก่ดาวเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวง สาธุ